ใจกล้าแกร่งสู้สุดแรงหัวใจ คือต้นแบบของแรงบันดาลใจ คือความภาคภูมิใจ คนติดธง
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการคนติดธงครับ นี่คือรายการที่จะไปตามติดชีวิตของนักกีฬาทีมชาติไทยของเรานะครับ ซึ่งเตรียมตัวจะไปสู้ศึกในโอลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรียกได้ว่าคุยกันทุกแง่มุมครบ 360 องศาแน่นอนครับ วันนี้ครับเป็นหนึ่งวันที่ผมมีนัดสำคัญครับกับนักชกทีมชาติไทยขุนพลเสื้อกล้ามของเรานะครับณที่แห่งนี้เลยครับศูนย์ฝึกกีฬามวยสากลแห่งชาติ ซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬามวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับนักชกคนนี้เนี่ยมีเรียกว่ามีประสบการณ์สูง มีความผิดหวัง ความสมหวังทุกเรื่องราวนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ต้องบอกก่อนครับว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้าย แต่ว่า2ครั้งก่อนหน้านี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาคุยครับว่าความพร้อมของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ นั่นคือน้องสดนะครับ ฉัตรชัยเดชาบุตรดีนั่นเองครับ สวัสดีครับ โอ้โหแม่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เป๊ะเหมือนให้คิว
<laughs> ครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนติดธงนะครับยินดีกับน้องก่อนว่า
ครับผม ขอบคุณครับ
ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว
ฮะผมขอบคุณมากครับ
มันจะได้ สางกันได้สักทีเว้ย
<laughs> ฮะผมครับ
หลังจากที่นะ4 ปีแล้วมันอาจจะผิดหวังไปหน่อย
ฮะ ผิดหวังไปหน่อยครับ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะความพร้อมแล้วก็เรื่องราวของสดวันนี้นะฮะเดี๋ยวคงได้คุยกันยาวๆทุกคนรู้แหละครับว่า
ฮะ
ฉัตรชัยบุตรดีฉัตรชัยเดชาบุตรดีเป็นนักชกทีมชาติไทยแต่ว่าการเริ่มต้น
ครับ
ในการเข้ามาสู่เส้นทางการเป็นนักมวยทั้งนักมวยไทยนักมวยสากลสมัครเล่นเนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับผม
มันเริ่มยังไงบ้างครับ
ตอนเด็กเนี่ยผม ค่อนข้างจะไม่สบายบ่อยป่วยง่ายแม่ก็เลยแล้วทีนี้พอดีน้าเนี่ยชกมวยไทยอยู่
อืม อือหือ
ในหมู่บ้านเนี่ยจะมีค่ายมวยไทยแล้วก็น้าชกมวยอยู่
ครับ อืม
แม่ก็เลยบอกว่าไปฝากซ้อมให้มีร่างกายแข็งแรงเฉยๆแค่นั้นครับประมาณปี2ปี7-8ขวบตอนนั้น ก็มีเหมือนกับงานวัดน้าบอกว่าต่อยมวยไหมผมไม่ต่อยผมแค่มาออกกำลังกายเฉยๆอะไรอย่างงี้
<laughs> อ่าอ่า
ซ้อมไหนๆก็ซ้อมแล้วไปออก
เออเอาหน่อยนะ
ไปก็เลยไปเปรียบพอไปเปรียบเนี่ยได้คู่ชกแล้วก็ไปต่อยแล้วก็แพ้วันแรกครับแต่ว่า
อือหือ อืม อ่า
แพ้แล้วก็มีได้ค่าตัวมา50 บาท
ต้องบอกว่าเด็กแบบประมาณ8ขวบ
ใช่ครับประมาณ
อาตีว่า 8 ขวบเนี่ย
ครับผมครับ
ได้
ห้าห้า
เงิน50 บาทเนี่ย
ถือว่าเยอะมากครับ
กินขนมโอ้มันเลยนะฮะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับครับมันเป็นจุดประกายให้ผมแบบอยากต่อยมวยคืออย่างน้อยๆมันได้ช่วย
เออ อืม
แบ่งเบาภาระทางบ้านเป็นการหาเงินหารายได้เข้าบ้านอีกทางหนึ่ง
อืม
ก็เลยตัดสินใจเริ่มชกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
จริงจังกับมันมากขึ้น
จริงจังกับการชกมวยมากขึ้นครับผมป.6
เรื่อย
ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพมาตอนนั้นเข้า
ๆโอเค
มวยไทยอาชีพเต็มตัวแล้วมาชกเวทีมาตรฐาน
โอ้เริ่มชกเป็นอาชีพก็12
ใช่
13
ใช่ครับประมาณนั้นครับผมก็เข้ามาชกเวทีมวยราชดำเนิน
ประมาณนั้นอา
ชกในศึกวันทรงชัยครับแล้วทีนี้มันมีรายการกรมพละ
อืม อ๋อโอเคโอเค
ครับผมก็เลยไปคุยกับอาจารย์อยากผมเลยว่าอาจารย์ครับผมอยากชกมวยให้กับโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะจบแล้วเนี่ยอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้างเพราะว่าผมเห็นแต่มีแต่นักบอลไม่มีนักมวยผมก็เป็นนักมวยผมก็เลยบอกอยากจะมาต่อยมวยให้โรงเรียน
อา อ๋อจุดเริ่มต้นคือตรงนั้นอืม
ก็เลย ใช่แล้วก็เลยมาสมัครต่อยมวยสากลสมัครเล่น
อืม
ครับผม
ครับ
ก็แล้วทีนี้เนี่ย ผมได้ เหรียญทองพร้อมกับ Best Boxer ในรายการนั้น
ของกรมพละศึกษา
กรมพละศึกษาใช่ครับ
อายุไม่เกิน18ปีอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
คือแจ้งเกิดทันที
แจ้งเกิด
ต่อยมวยไทยอยู่ตั้งนานเออ
แล้ว <laughs> หลังจากวันนั้นมานี่ทั้งโรงเรียนรู้จักผมหมดเลย
ชีวิตเปลี่ยนทันที
<laughs> เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนเลย
โอ้ครับแล้วก็ท่านพันโทธงทวีคูณ
เออ ครับ
ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเยาวชนทีมชาติไทยณ
ครับ
ขณะนี้นะครับ
อือฮึ
ในยุคก่อนหน้านั้นเขาเป็นโค้ชของพี่สมรักคำสิงห์
อ๋อครับผม
ฮะไปโอลิมปิกที่แอตแลนตาลูกชายเขาเรียนปทุมคาครูก็เลยไปบอกให้เขาอะมาเป็นโค้ชให้ผม
โอ้โฮ
ใช่บอกขอเนี่ย
แล้วท่านก็มาโอ้โฮสุดยอด
ใช่ครับท่านมาก็มาช่วยมา ซ้อมกับท่านประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์
train ให้แบบเต็มที่เลย
ใช่ train เต็มที่ครับผม
โอ้โฮสุดยอด
ฮะมันเป็นชีวิตที่แบบผมยังใช่นิดเดียวนิดเดียวครับแล้ว
มัน นิดเดียวเองนะ พลิกผันแป๊บเดียวเองทุกอย่างมันมาครบหมดเลยอะเออ
ใช่ ครับ ใช่ครับได้แล้วผม แล้วท่านก็ให้รองเท้าผมมาคู่หนึ่งรองเท้าชกผมคือเราไม่มีรองเท้าชกอยู่แล้วครับ
อืมอืม อืม
ใครก็ถามมึงมีรองเท้าชกไหมเนี่ยไม่มีครับ
<chuckles> อ้าวแล้วทุกทีทำไงใส่นันยางงี้เหรอ
<laughs> ไม่ครับมัน
ใส่รองเท้ายังไง
ใช่คือ
รองเท้านักเรียนกีฬาทั่วๆไป
ตอนไปซ้อมเนี่ยก็ใส่รองเท้านักเรียนซ้อมปกติแล้วพอถึงพอวันจะ
อืม อืมๆๆๆ อืม
ไปชั่งน้ำหนักจะชกเนี่ยท่านก็ถามผมว่ามีรองเท้าไหมผมบอกอ๋อไม่มีครับ
อืม อืม อืม
ท่านก็เลยเอามาให้คู่หนึ่ง
อาจัดให้
มาใส่ต่อยผมชกเสร็จผมก็ซักซึกเสร็จจะให้แกแกบอกว่ามึงให้กูทำไมมึงเอาไปเลยเนี่ยรองเท้าโอ้โหพี่ผมดีใจมากถือรองเท้าตอนหน้าเหรียญนะครับเอารองเท้านั่งมอไซค์กับน้ากับ
เออ โอ้โฮ <laughs> เออ เออ
รองเท้าตกข้างทางผมบอกน้าหยุดหยุดรองเท้าตกไปเก็บรองเท้าก่อนโอ้
อ้าว <laughs> อะไรตก ไม่ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ครับเลยไม่โง่
ยังไงต้องตามกลับไปเก็บ
ครับถึงณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโหมีความสุขมาก
อืม
ถือถ้วย Best Boxer ถือเหรียญ
นะ
ถือรองเท้า
โอ้โห
นั่งมอไซค์อยู่ข้างหลังน้าก็ขับมอไซค์กลับ
วันนั้นคิดเลยไหมว่า โอเค เราจะเดินทางนี้ละ ไปเป็นนักมวยสากลสมัครเล่น
คือตอนนั้นยังไม่ได้อันขนาดนั้นครับแต่ว่ามันมีอาจารย์ท่านอาจารย์ธงเนี่ยท่านก็เลย
อืมอืม
มาแนะนำว่าไปเป็นทหารบกไหม
อืม
เพราะว่าตอนนั้นท่านเป็นผู้สอนอยู่ที่ทหารบก
ก็จะได้มีการสนับสนุนกันช่วยกันไป
เดี๋ยวจะมัน ใช่เดี๋ยว จะบรรจุให้เป็นข้าราชการอะไรแบบนี้ไปชกให้เขาไปเลยผมก็เลยพอจบม.6
อืม อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลย ตัดสินใจไปอยู่สนามกีฬากองทัพบก
อืม
แล้วก็ฝึกซ้อมเทคนิค การออกหมัดการออกสเต็ปเท้าอะไรเงี้ยมีพี่สมรสคำสิงห์มา แนะนำเทคนิคต่างๆครับ
พี่สมรักคำสิงห์ก็คือเป็น
พี่ชายของพี่สมรัก
พี่ชายของพี่สมรักอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
รายการแรกในฐานะการเป็นนักชกทีมชาติไทย
ครับ
จำได้ไหมฮะรายการอะไร
หลักๆเลยคือชิงแชมป์โลก
อ่า ชิงแชมป์โลกเลยเหรอฮะ
ใช่ตอนนั้นปี
โอ้โห
2005 ผม ได้ไปต่อยชิงแชมป์โลกกับพี่สมจิตผมชก
อืม
48
ครับ
พี่สมจิต 51 แล้วก็มี
อืม
นักคนอื่นตามรุ่นไปมีถึง 69 กิโลไปกัน
ตอนนั้นชกที่ไหนฮะเจ้าภาพ
ประเทศจีนครับ
ที่จีน
ใช่ครับ
อ่ะผลครั้งแรกเป็นยังไง
ตกรอบแรก <laughs> ตามระเบียบ
<laughs> ตามระเบียบ
คือครับผมก็เราก็เป็นเด็กใหม่ตื่นเต้นมากครับ
เออ แล้วรายการไหนครับที่ชกแล้วมันได้เหรียญครั้งแรกอ่ะอย่างเงี้ย
รายการ Kings Cup ครับ
Kings Cup ที่บ้านเรา
ใช่
ปีจำได้ไหมฮะ
ปี 2009 คือตอนนั้นผมขยับรุ่นมาชก
อืม
54 คือเขาวางรุ่นไว้แล้วว่าเป็น 48 แต่ทีนี้เนี่ยพี่วรพจน์เพชรคุ้มชก
ครับ
54 แล้วพี่เขาเกิดอาการบาดเจ็บไม่มีคนที่แบบ
ครับ
พอจะไป แทนพี่วรพจน์ได้ใช่ด้วยเวลาตอนนั้นมันบีบมัน
ด้วย เวลาด้วยมันบีบด้วยอ่ะตรงนั้น
จับฉลากออกมาเนี่ยผมมาเจอฟิลิปปินส์ ฮวนทิปปอน
อืม
เขาเป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกม ที่โดฮาสรุปต่อยไปต่อยมาเขาเหมือนกับเขาแพ้ทางผม
อ่า
ผมต่อยแต้มผมขึ้นเสร็จผมก็
ตีบนไปอ่า
ตาย บ็อกเซอร์อยู่แล้วแล้วเขาก็มวยสไตล์เดียวกับผมเขาก็เดินก็ไม่ค่อยเป็น
อ่าฮะ โอ้เรียบร้อยอืม
ใช่ทีนี้ก็พา พกมาผมชนะ
อืม
อีกวันหนึ่งก็พลิกเลย
เออฉัตรชัย
โอ้โหฉัตรชัยหักปากกาเซียน หลังจากนั้นมาทุกคนเลยเริ่มผมก็เลยเริ่มมีชื่อ
<laughs> เริ่มสร้างชื่อตั้งแต่ตรงนั้น
ช่างซื่อใช่ครับ แล้ว
Kings Cup ปี 2009 ที่ได้เหรียญรางวัล
ใช่ ผม ได้เหรียญทอง
อืม
แล้วก็พร้อม Best Boxer
โอ้โห
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว
รัชกาลที่ 9เต็มตัวแล้ว
เต็มตัว
ครับ
กับชีวิตการเป็นนักมวยมาครับ
ครับ
สดครับ เคยมีใครที่รู้สึกว่า ชอบคนนี้เหลือเกินเป็นต้นแบบของเรา มองใครที่ชัดมาก
มีพี่สมจิต เป็น ไอดอลเป็นเราซ้อมมากันด้วยกันและไม่เรียกว่าสนิทสนมกันรู้จักกันคุยกันเขาก็สอนนู่นนี่และดูชีวิตการใช้ชีวิตการ
อืม อืม
เข้าสังคมอะไรแบบนั้นครับการวางตัวการทำตัวการปฏิบัติตัวในการฝึกซ้อมอะไรเงี้ยเราก็ดูเขามา
อ่า ครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
ใช่ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดจนกระทั่งพี่เขาประสบความสำเร็จก็เหลือผมเนี่ยครับ
อ่า อืม เอาหน้าอีกนิดเดียวเห็นบอกว่า คุณ ภรรยาเนี่ย
ภรรยาครับ
ชอบมวยมากบ้ามวยมาก
โอ้โห ที่สุดครับ
เชียร์กันนี่
ผม
ดังมาถึงกรุงเทพ
ในประเทศไทยเนี่ยผมไปต่อยที่ไหนเขาต้องไปครับ ไม่มีที่จะไม่ไปนั่งรถทัวร์ไปก็ตามไปทีหลังก็ไปผมโดนต่อยนับเขาวิ่งลงไปข้างล่างครับไปจับไอ้ลูกกรงที่อยู่ข้างเวทีตื่นตื่นตื่น
<laughs>
ผมก็รีบลุกขึ้นมา ทุกคนเห็นปุ๊บเนี่ยเตรียมโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวก็ต้องอัดคลิป
เดี๋ยวมีอัดคลิปได้แน่ต้องมีแบบท่าทางอะไรอย่างนี้แน่
แน่นอนครับ แล้วก็จะส่งไปให้ผมดูดูดินี่ ทุกครั้งครับ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ หลังๆมาคือมันอาจจะ ขาดกันไม่ได้นะ
ใช่ใช่ครับ
วันไหนที่เขาไม่ไปเชียร์เนี่ย
เขาไม่ได้ไปเนี่ยมันก็เหมือนกับ มันเหมือนกับเงียบๆ
เงียบๆ
<laughs> ใช่
พูดถึงตรงนี้แล้วนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวคงอาจจะต้องขอเวลา
ครับ
สักเล็กน้อยแล้วกันสำหรับสดนะครับ
ยินดีครับ
ไปที่บ้านไป
ครับผม
ดูครอบครัวชีวิตแล้วก็
ครับผมฮะ
เหรียญรางวัลนะฮะเกียรติยศต่างๆนะฮะเดี๋ยวขอให้
ได้ครับ ครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูครับ
สดพาไปดูหน่อย
นะครับยินดีครับครับผม
โอเค ไปเรียนเชิญครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่บ้านที่กรุงเทพครับอยู่แถวคลองเตยครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาเข้ามาเยี่ยมชมภายในบ้านนะครับมาดู รูปถ่ายแต่ละ ไฟแต่ละครั้งที่เคยถ่ายเก็บไว้แล้วก็มีทางไปออก รายการแล้วทางรายการให้มาบ้างครับผมเชิญเลยครับ นี่คือภาพที่ ผมได้รับนักกีฬา ยอดเยี่ยมประจำปี 2556 ครับผมแล้วก็ได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นี่คือเหรียญรางวัลที่ได้มาครับผม เหรียญนี้คือเหรียญที่ผมภูมิใจที่สุดครับเพราะว่า ผม ได้เหรียญทองครั้งนี้เนี่ยผมชนะฮวนทิปปอนจากฟิลิปปินส์ซึ่งเขาเป็น แชมป์ เหรียญทองเอเชียนเกมครับผมปี 2005 ครับแล้วผมก็มาชนะเขา เหรียญ ที่ภูมิใจอีกเหรียญหนึ่งก็คือ นี่คือเหรียญ ชิงแชมป์โลกครับซึ่งได้เหรียญทองแดงปี 2013 ที่ประเทศคาซัคสถาน แล้วก็จะมี ที่ว่างคือเป็นเคสของภรรยาผมคือเขาไม่อยากวางเหรียญให้มันเต็มพื้นที่เขาบอกว่า เพื่อที่จะได้ใส่เหรียญต่อไปได้เรื่อยๆครับผม ว่าตรงนี้คือเหมาะสำหรับเหรียญโอลิมปิกครับ ครับผมก็กิจกรรม ว่างๆเวลาอยู่ที่บ้านก็จะ อยู่กับ ครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวเล่นกีตาร์อยู่ด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกัน หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน เขาเป็นคนที่เวลาเชียร์เขาจะแบบออก action แล้วก็เสียงดัง ไม่ใช่แค่เฉพาะเชียร์ผมคนเดียวนะคือทุกคนในทีมถ้าเป็นคนไทยต่อยหรือว่า กีฬาชิงแชมป์ประเทศไทยของกองทัพบกถ้าเป็นกองทัพบกขึ้นชกเนี่ยโอ้โหเขาจะเต็มที่จะเชียร์ทุกคน
เวลามองแม่เชียร์แม่เป็นไงบ้าง
เวลาเห็นแม่เชียร์พ่อ
ยืนขึ้นแล้วก็ตะโกนดังมากค่ะ
ทุกคนจะได้ยินแต่เสียงเขาแล้วจะบอกว่าโอ้โหเสียงพี่จิบนี่ผมตื่นตัวตลอดเวลาเลยเวลาเขา <laughs> น้องๆเขาพูดเขาบอกอย่างเงี้ยถ้าให้ไปเป็นโค้ชเนี่ยได้เลยครับคนนี้
ผมไม่ขนาดนั้นหรอก
พ่อสู้ๆนะคะ
ค่ะ <laughs> น่ารักเลย <laughs> นะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร โอ้โห เก่งมากครับ
และนี่เป็นภาพครอบครัวและแง่มุมน่ารักน่ารักของนักมวยทีมชาติไทยของเรานะครับและเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กน้อยของสดฉัตร์ชัยเดชา บุตรดีในวงการมวยสากลสมัครเล่นเท่านั้นครับในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเส้นทางโอลิมปิกเกมส์ของเขากันต่อครับ
ผู้สื่อข่าวทุกคนนะเขาถามว่า เอายังไงต่อ ผมคิดอะไรไม่ออกตอนนี้ ผมช็อก ก็โทรหาทุกคนนะครับที่วันนั้นนี่ แทบไม่ได้นอนพี่ไม่ได้นอนเลย มันคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆจนผมพอแล้ว